วันนี้จะไปขุดเหมืองนะเนี่ย ไปหาแร่ไปหาเพชรดีกว่า โอเค เอา ดาบกับที่ขุดไปดีกว่า เผื่อเจออันตราย อืม ไปขุดเหมือง โอ้ยเหมืองไปไกลเลยนะเนี่ยโอ้ย เอามาตรงนี้โดนระเบิดไปแล้วเหรอ โอ้ยเสียดายจัง มาตรงนี้โดนระเบิดไปแล้ว กะว่าจะมาอยู่สักวันหนึ่งไม่เป็นไร ระเบิดไปแล้วก็ระเบิดไป ดีนะที่มีท็อตปักให้อยู่แล้ว อืมว้าว emerald ขุดเลย อืม วันนี้หาเพชรดีไหมเนี่ย รวยเลยนะเนี่ยถ้ามีเพชร เพชรนี่ก็ออกจะหายาก ว้าว emerald เยอะจังเลยนะ ขุด ขุดประมาณนี้ดีไหมเนี่ย อืมพรุ่งนี้แค่มาขุดใหม่ดีกว่า เออลงไปด้านล่าง ว้าวทอง ขุดทองเลยจ้า ได้ข่าวว่าหายาก ก็หายากอยู่เหมือนกันนะเนี่ยทอง บริเวณที่เหมือง จะมี อืม น่าจะมีเพชรอยู่หรอมั้ง บริเวณเหมืองเนี่ยไปขุดแร่ก่อนดีกว่า ขุดแร่ขุดแร่ วันนี้ก็ขี้เกียจหน่อยนะเนี่ย อืมจะได้ค่อยมาขุดกันแล้วกัน ถ่านไม่เอาดีกว่า จะมีปะเนี่ยโอ้ถ่านโอ้จะมีลาพิษด้วย อืมตรงนี้มีอะไรไหมโอ้ emerald มี emerald แล้วมีทองอยู่แล้วโอ้โห ขุดก็ขุดวะ อืม ก็หายากอยู่เหมือนกันนะเนี่ยทองเนี่ย ยี่สิบสี่เม็ดฮ่า emerald โอ้ยทำมาพรุ่งนี้ต่อ ว้าวทองเอ้ยไม่ใช่เพชร เอาเลยจ้าขุดเลย เพชรจ๋า มีด้านล่างไปต่อแล้วเนี่ย ไม่ลงดีกว่า เอ๊ะอะไรแป๊บๆ โอเค เลยจ้าเพชร หาตั้งนาน ว้าว ว้าว เพชรทั้งหมด อือหือค่อยมาขุดพรุ่งนี้กันแล้วกัน คือกลับบ้านก่อน ขุดพรุ่งนี้ไม่ใช่ว่าเราตาฝาดใช่ไหมเนี่ยหืมกลับบ้านก่อน ขึ้นบนก่อน อือหือ วันนี้เอายี่สิบสองเมตรก่อน เดี๋ยวก็ไปคิดที่บ้านอีกที กี่โมงแล้วเนี่ยโอ้ ลืมนาฬิกามาซะด้วย กลับบ้านก่อน ไปก่อนดิ บ้านเราก็ไม่มีอาหารซะด้วย โอ้โห ค่อยไปขุดพรุ่งนี้กันแล้วกัน หวังว่าเราคงไม่ได้ตาฝาดนะ เชดเค บ้านอย่างนั้น อย่างบ้านอย่างนั้นค่อยมาซื้อดีกว่า กลับไปบ้านก่อน หลังน่าจะราคาเท่าไหร่เนี่ย เราก็มี โอ้โห ยังพูดไม่ทันขาดคำเลยหน้าฝนนั่นเนี่ย เข้าบ้านก่อน เดี๋ยวเอาทั้งหมดเก็บดีกว่า โอ้ยไม่มีคน เลย ไม่ เลย ตก แม่นะ นี่ อืม โอ้เราเคยโดนผึ้งต่อยมาแล้วเนาะ อืม ใจหมดเลย เราพรุ่งนี้เช้าดีกว่า เช้าละ อืม อืม เอาเพชรไปด้วยดีกว่า เดี๋ยวจะไปถามคุณลุงเขาว่า บ้านหลังนั้นเท่าไหร่ หลังจากที่ผมเดินมาแล้ว ผมก็ได้ถามคุณลุงว่า คุณลุงครับ บ้านหลังนี้ราคาเท่าไหร่ครับ อ้อ แต่ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมไม่มีเพื่อนมาเล่นด้วย ก็ต้องใช้ชาวบ้านกันแล้วกันนะครับ ขออนุญาตใช้ชาวบ้านนะครับ อ๋อ หนึ่งล้านบาทน่ะ มีเท่าไหร่อ่ะ ยี่สิบสองครับ โอ้ย ขาดีตั้งเยอะ เฮ้ย อืมก็นึกว่ามีเงินนั่นแหละถึงมาเนี่ยเห็นว่าแต่งตัวดีนะเนี่ย ฮะ ผมแต่งตัวดีตรงไหนครับ ผมแต่งตัวดีตรงไหนครับคุณลุง ก็แกใส่คอนแทคเลนส์สีฟ้าไงก็ถือว่าแต่งตัวดีแล้วฉันก็นึกว่ามีเงินเยอะนะเนี่ย เฮ้ยไม่มีเงินก็กลับไปเร็ว อ้าวได้ ถ้าผมมีเงินเมื่อไหร่นะเฮ้ยได้ อ่านก็คนดูอืมได้ ไปขุดมาอีกก็ได้ เพชรเนี่ย เฮ้ย มันต้องไล่กันอย่างนี้ด้วยวะ อืม ได้ ไล่กันอย่างนี้ ได้ ผมไปขุดมาอีกก็ได้ เฮ้ย ไปขุดเพชรต่อดีกว่า ทางนี้มีเพชรเยอะกว่าเดิมเลยนะ อันนี้ ตอนนี้เนี่ย โอ้ย อืม เยอะเกินนะเนี่ย โอ้โหห้าสิบสี่แล้วเหรอ โอ้โอ้ อืมต้องขุดที่หมดแล้วเนาะ ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะมาไปซื้อบ้านหลังนั้น อันนี้ได้มาสามสิบสี่เม็ด โอเค อื้อหือ สิ้นสุดทางแล้วเหรอเนี่ย มันก็ขุดให้หมดเลย อืม เยอะเกินนะเนี่ยเพชรโอ้ยจะขุดไหวปะเนี่ย โอ้ยทุกคนตอนนี้ผมคิดว่ามันน่าจะมีเยอะเกินไปนะครับทุกคน โอ้โห ต้องขุดให้หมดอะเนาะ ทุกคนคิดว่าเป็นยังไงบ้างครับ อือหืออย่างเยอะเลยเพชรอะโอ้โห โอ้เพชรโคตรเยอะเลยตอนนี้ดูถ้าเหมือนจะเยอะกว่าเดิมเลยนะครับ โอเคขุดต่อเลยดีกว่า จะขุดเสร็จทันไหมเนี่ยวันนี้ อืมจนเกมเกิดบั๊กเลยทุกคน เลยอะ หืมก็เยอะเกินอย่างเงี้ยโอ้โห ผมจะขุดไหวไหมเนี่ยทุกคน เอามีอีกเออ เยอะเกิน ขุดตรงนี้ด้วย หืม ไม่ไหวอย่างเงี้ยไม่ไหวทุกคน ทุกคนคิดว่ามันเยอะเกินไหม อืม ก็รีบขุดให้หมดเลยตอนนี้ โอเคจะครบหนึ่งล้านบาทแล้วทุกคนตอนเนี้ย อื้อหือ โอ้ย เอ้า อะไรกันวะเนี่ย อือหือเรียบร้อยเลยทีนี้ เอาไงดีวะ มีน้ำแบบไหนวะเนี่ย อุดตอนนี้ก็ไม่ได้นะโอ้ยอื้อหืออุด รีบอุดเลยดีกว่า โอ้โหและน้ำมัน อือหือเอาแต่ อือหือ เอ้ยโอเคเรียบร้อย โอ้โหมาอีกลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืม โอ้โหย อืม โอเคเรียบร้อย โอ้อีกลูก เฮ้ยต้องขอขอบคุณน้ำมันนี่แหละ ทำให้เราตัวลอยที เฮ้ยได้อุดอย่างง่ายดายเลย เอาอีกแล้วโอ้โห ทุกคนคิดว่า ยังพูดไม่ทันขาดคำเลยมาอีกแล้วเจ้าน้ำบ้า โอ๊ย ฉันขอขุดก่อนไม่ได้เหรอฮะ อืม เดี๋ยว อืมงั้นไปแล้วโอ้โห มายิ่งกว่าเดิม ไปแล้วจ้า ได้มาเยอะแล้ว เอาจำทางกลับไม่ได้แล้ว ไอ้ไม่เราเอ้ยมาขุดตรงนี้ก่อนแล้วกันวันนี้ขี้เกียจแล้วเฮ้ยกลับบ้านดีกว่า เอ๊เก็บเพชร อืมก็ต้องขอออกก่อน คุณลุงพรุ่งนี้ผมจะเตรียมตัวซื้อบ้านคุณลุงแล้วนะ ฮ่าฮ่า ขอไปนอนก่อนเลย ฮ่า โอเค เอามาทั้งหมดเลยจ้าดีใจแล้วเฮ้ยเก็บก่อน เฮ้ย ไปแล้วล่ะหืมคุณลุง เฮ้ย คุณลุงอะไรไม่มีตังค์แล้วยังจะมาซื้ออีกเหรอ อืมอืมได้ดูถูกผมเหรอเฮ้ยเฮ้ยมีแค่นี้เองเหรอ อืมเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมีครบเหรอ เฮ้ยมีครบจริงๆด้วยอ่าทางนั้นยินดีด้วยนะ ครับคุณลุง เข้าไปตรวจสอบดีกว่าว้าวทีวีอุ้ยห้องครัวโอ้โห อืม ว้าว ตรงนี้ล่ะ โอ้โหมันมีทางบันได อืมห้องครัวห้องโอ้ยไม่ใช่ห้องครัวสิห้องนอนสองห้องนอนเลยสิ ว้าว ไหนเนี่ย โอ้โหในนี้มีอาวุธเหมือนกับบ้านเราเลยอะ ตรงนี้ล่ะเดี๋ยวนะ รู้สึกว่าเหมือนตรงนี้จะมีทางลงไปนะเนี่ย อืม ลองขุดลงไปดูหน่อยดีกว่า อะ โอ้อะไรเนี่ย อ๋อ ตรงนี้เป็นที่เก็บเพชร ได้ เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ ถ้ามีโจรเข้ามามันจะสงสัยแน่ อืม ตรงเนี้ย อ๋อ คือทางเข้าหลอกใช่ปะเนี่ย อ่า ตรงนี้มีเหล็ก เยี่ยม อี รวยรวยเฮ้ย ไม่ใช่รวยสิ มีบ้านดีๆอยู่แล้ว เย้ เอาละครับ เรื่องนี้นะครับ ก็สอนให้รู้ว่า อย่าดูถูกคนอื่นนะครับ เหมือนกับคุณลุงคนนั้นนะครับ นั่นนั่นเลย นะครับ อย่าดูถูกคนอื่น นะครับ ถ้าไม่ดูถูกคนอื่นเนี่ย ก็มีคนแบบ ไม่ใช่มีคน ก็เป็นคนที่จิตใจดีมากนะครับ ถ้าไม่ดูถูกคนอื่นเนี่ย ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเรื่องราวนี้นะครับ ถ้าชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ตอนนี้มีผู้ติดตามผมแค่ยี่สิบสี่คนเอง ก็ฝากติดตาม ด้วยนะครับ ถึงเท่าไหร่ก็ได้ครับ โอเค แต่มันก็อยู่ที่ทุกคนนะครับ ไม่ได้อยู่ที่ผม อันนี้ผมก็ไม่ได้บังคับด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ผมได้เปลี่ยนตัวละครใน Minecraft แล้วนะ เห็นเด็กนั่นน่ะ เห็นเด็กหนุ่มคนนี้ยัง หล่อไหมครับ ถ้าหล่อก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ